วุ้นอัญชันมะนาวเปลี่ยนสี สมาชิกภายในกลุ่มนางสาวณัฐนรีเครือพัฒน์เลขที่สิบเอ็ด นายธีรพัฒน์ทองเพชรเลขที่สิบสาม นายพงษ์พิสิทธิ์ช่วยยิ้มเลขที่สิบแปด ห้องหกทับสี่ครับ ที่มาและความสำคัญ การดำรงชีวิตคงหลีกหนีไม่พ้นการสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว ในชีวิตประจำวันเราสามารถค้าขายและดำรงชีวิตโดยเลือกที่จะทำการค้าขาย ปัจจุบันมีของกินที่สามารถสร้างรายได้ได้มากมาย การทำวุ้นอัญชันมะนาวเปลี่ยนสี เราจึงควรนำมาต่อยอดให้มีความน่าสนใจในการทำวุ้นอัญชันมะนาวเปลี่ยนสี จึงเกิดเป็นการต่อยอดที่ดีจากการศึกษาปฏิกิริยาสำคัญ ที่ทำให้วุ้นอัญชันมะนาวเปลี่ยนสีได้ ก็จำเป็นต้องใส่สารบางอย่างลงไป สารเหล่านี้ได้แก่สารแอนโทไซยานิน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสาร indicator ที่บ่งบอกความเป็นกรดเบส ด้วยเหตุดังกล่าวทางคณะจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาการเปลี่ยนสีของน้ำมะนาวที่มีปฏิกิริยาต่อน้ำอัญชัน เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างเสริมรายได้และนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาปริมาณและการเปลี่ยนแปลงของเฉดสีที่เปลี่ยนไป สอง เพื่อศึกษารสชาติของวุ้นที่ใส่น้ำมะนาวลงไป ขอบเขตของการศึกษา หนึ่ง ระยะเวลาในการทำโครงงานตั้งแต่พฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ศึกษาหาปริมาณของน้ำมะนาวที่มีผลต่อวุ้นอัญชันที่ส่งให้เกิดการเปลี่ยนเฉดสี สมมติฐานการศึกษา หนึ่ง คาดว่าเมื่อหยดน้ำมะนาวลงไปในวุ้นอัญชัน ส่งผลให้เกิดเฉดสีที่มีความเข้มขึ้น และจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วง สอง คาดว่าเมื่อหยดน้ำมะนาวมากจะทำให้เฉดสีมีความแตกต่างกัน อุปกรณ์
หนึ่งจะเป็นน้ำตาลทรายนะครับสองจะเป็นเกลือนะครับ
ค่ะสามก็จะเป็นพิมพ์วุ้นนะคะ แล้วก็สี่จะเป็นดอกอัญชันค่ะ
ห้าครับ มะนาวครับ หก ผงวุ้นครับ เจ็ด อุปกรณ์ตวงครับผม
ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการล้างดอกอัญชันค่ะ
ล้างดอกอัญชันให้สะอาด แล้วนำมาคั้นน้ำอัญชันให้เกิดสีด้วยการนำดอกอัญชันไปตั้งเตาแก๊สให้เกิดสีด้วยไฟอ่อนประมาณ สิบห้า นาที นำน้ำดอกอัญชันที่ผ่านการตั้งไฟ สิบห้า นาทีเพื่อให้เกิดสี นำมาตั้งให้น้ำมีอุณหภูมิเย็นและนำกรองเอาดอกเยื่ออัญชันออก
ค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างเซตตัวประมาณสามนาทีค่ะ
ไว้ครับจะเป็นการคนให้ผงวุ้นละลายครับ
ผมบ้อง
น่าวักตักว่า
ค่ะพิมพ์สีฟ้านะคะจะเป็นอัญชันที่ไม่ได้ใส่มะนาวเลยค่ะส่วนพิมพ์ชมพูจะเป็นใส่น้ำมะนาวมากค่ะ ค่ะต่อไปพิมพ์สีม่วงจะเป็นใส่น้ำมะนาวน้อยกว่าพิมพ์สีชมพูค่ะ
เป็นเยื่อบุ
ก็ตั้งให้เซตตัวประมาณสามสิบนาทีค่ะได้เลย
ครับ ต่อไปจะเป็นการนำวุ้นไปแช่ในตู้เย็นนะครับ เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวครับ ผลการทดลองจากการศึกษาการเปลี่ยนสีของวุ้นอัญชัน สามารถทราบผลได้ว่าน้ำอัญชันที่ละลายออกมา คือแอนโทไซยานิน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสาร indicator ที่ใช้ในการบ่งชี้ความเป็นกรดเบสและสารละลายอื่นๆ ในการทำวุ้นอัญชันมะนาวเปลี่ยนสี จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้ำมะนาว ที่มีปฏิกิริยาต่อน้ำอัญชัน ที่มีสีน้ำเงินเข้ม และเมื่อบีบมะนาวลงไปในวุ้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนสี
ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือการทดลองโครงงานวุ้นอัญชันมะนาวเปลี่ยนสีค่ะก็จะเห็นได้ว่าอัญชันมะนาวมันสีแตกต่างกันค่ะก็ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ